ความไม่แน่นอนของกาลเวลา วนเปลี่ยนเข้ามาให้เจอเธอเดียวรอยยิ้ม
คุณผักบุ้งครับ ผมว่าคุณผักบุ้งอย่าเพิ่งคิดอะไรมากเลยนะครับบางทีอ่ะมันอาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้ครับ
แล้วใครบอกว่าฉันคิดอะไรล่ะ ฉันดีใจต่างหาก ถ้าเขาจะมีผู้หญิงคนอื่นจริงๆเนี่ยนะ เขาจะได้ส่งฉันกลับเมืองไทยเร็วๆ
แต่ผมไม่อยากให้คุณกลับเมืองไทยนี่ครับ
ทำไมล่ะ
คือ
พี่เจนหาวกลับมาแล้วเหรอ เอาแล้วคุณผักบุ้งเป็นอะไรคะทำไมหน้าซีด
คือฉันไม่ค่อยสบายปวดหัวนิดหน่อย
ตายแล้วพี่เจนหาวทำไมไม่พาคุณผักบุ้งไปหาหมอล่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันพักแป๊บนึงก็หาย
เมื่อยก็ปวดหัวตัวร้อนเหมือนกันนะคะ
ปวดหัวเหรอ ปวดหัวก็ไปหายากินสิ
นี่ ไม่ห่วงกันบ้างเลยหรือไงอ่ะเมย์ก็มีหัวใจเหมือนกันนะ
แล้วไงอ่ะ
ก็บอกใบ้ขนาดเนี้ยยังไม่รู้เรื่องอีก งอน ไม่พูดด้วยแล้ว วัยรุ่นเซ็ง
มีแฟนอยู่แล้วยังจะมาหลอกให้คนอื่นเขารักอีก คอยดูนะ ฉันจะไม่รักนายอีกเลย ฉันเกลียดนาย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 
ผักบุ้ง ผักบุ้ง คุณจะไปดันประตูทำไมทำไมต้องทำแบบนี้มาคุยกับผมก่อนว่าคุณโกรธผมเรื่องอะไรอ่ะ
ปล่อยฉันนะอย่ามาถกตัวฉัน
ทำไม อ๋อ จะห่วงไว้ให้แฟนเก่างั้นเหรอ
ใช่ ในเมื่อคุณมีเป้าหมายใหม่อยู่แล้วอ่ะคุณจะมายุ่งกับฉันทำไม คุณก็กลับไปหาแฟนคุณโน่นไป
เขาชื่อลิลลี่
ก็นั่นแหละ อย่ามายุ่งกับฉันอีก
คุณแน่ใจว่าคุณต้องการแบบนั้น
ใช่ ทางที่ดีอ่ะ คุณควรจะส่งฉันกลับเมืองไทยเลยสิ จะเอาฉันไว้ให้ขวางหูขวางตาคุณทำไม ฉันไม่อยากให้ยายลิลลี่แฟนของคุณเข้าใจผิด ออกไป คุณออกไปจากห้องฉันเลย ฉันไม่อยากเห็นหน้าคุณ ฉันเกลียดคุณ ออกไป โกรธ โกรธเพราะคนอื่นเขาพูดแทงใจดำมาสิ
ผักบุ้งไปไหนอะคะ
ไม่หิวมั้ง ให้อาเมื่อยไปตามแล้วไม่ยอมลงมา
หรอ
คุณผักบุ้งไม่สบายค่ะ เห็นบ่นว่าปวดหัวตั้งแต่กลับมาจากข้างนอกแล้วอะไม่รู้เป็นอะไร
ป่วยการเมืองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ คุณเต๋อหยง
อาเพง
เธอสองคนออกไปก่อนปะฉันมีเรื่องจะคุยกับพี่เฉิน
ค่ะ
ผักบุ้งสร้างเรื่องปวดหัวอะไรให้อีกอะคะ
ไม่ทำอะไรนี่
ไม่ทำอะไรแล้วทำไมนั่งหน้าหงิกอย่างเงี้ย
ลิลลี่กลับมา
ลิลลี่ ลูกสาวอาหลี่เจียเหรอคะ แล้วมีปัญหาอะไรอะคะ
ไม่มีปัญหาอะไรเลยมั้ง ถ้าลิลลี่เขาไม่คิดแต่งงานกับพี่
แต่งงาน แล้ว พี่เฉินคิดจะแต่งงานกับเขาหรือเปล่าคะ
เพลินเลยนะคะป๊า
ก็ของมันชอบนี่ลูก โอ้โห วันนี้ลูกสาวของป้าเนี่ยแต่งตัวสวยจังเลย
จะไม่ให้สวยได้ยังไงล่ะคะลิลลี่เป็นลูกสาวคนเดียวของมหาเศรษฐีชื่อดังไปไหนใครๆเขาก็รู้จักจะปล่อยตัวให้โทรมได้ไงล่ะ
แต่ป้าว่านะ หนูจะแต่งไปอวดใครมั่ง จะเป็นใครล่ะลูกหึ
จะใครที่ไหนล่ะคะต้องเป็นเฉินสิคะ
ลิลลี่ หนูรักฉันจริงๆเหรอลูก
รักสิคะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยลิลลี่อยากจะแต่งงานกับเขาสักวันนี้พรุ่งนี้เลยด้วยซ้ำ เราจะได้มาช่วยกันสร้างอาณาจักร Mafia ของป้าให้มันยิ่งใหญ่อย่างที่ป้าต้องการไงคะ
ดี ดีมากเลยลูก ลูกสาวของป้าเนี่ยตาแหลมเสมอเลย
เฮียแต่ยงหิวน้ำนะ
เฮีย ดื่มน้ำชากัน
ขอบใจขอบใจขอบใจ
น้ำชาอย่างดีเลยนะ
นี่อาเชิญเนี่ยนะ ถึงแม้จะเป็นลูกบุญธรรมของอัวเนี่ยแต่อัวก็รักมันอย่างลูกแท้ๆเลยนะ หวังจะให้มันสืบสกุล ดูแลอาเต๋อหยงแล้วก็ดูแลกิจการของอัวให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
แต่อัวว่านะเฮียมันจะยิ่งใหญ่กว่านี้นะ ถ้าตระกูลของเราเนี่ยมันได้เกี่ยวดองกัน <laughs> นี่ เฮียลองคิดดูสิเฮีย ถ้าลูกสาวของอัวเนี่ยนะ กับลูกชายบุญธรรมของเฮียเนี่ยเติบโตขึ้นมาแล้วได้แต่งงานกันเนี่ย อาณาจักร Mafia ของเรา มันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน
ดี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  เชิญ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 
คุณนะเฮีย ลูกรีบไปเถอะอย่าเฉินเขารอนาน
ค่ะ ไปก่อนนะคะ
จ้ะ
โหย นี่จัดดอกไม้เป็นด้วยเหรอ
ไม่เห็นจะยากเลย ปักปักไปเดี๋ยวมันก็สวยเองแหละ
อืม ฉันคงไม่มีความอดทนเท่าเธออะ ซื้อเอาง่ายกว่า
แต่มันก็จะไม่อิ่มใจเหมือนกับที่เราทำเองกับมือนะ
อืมก็จริงนะ ฉันลืมไปว่าคุณค่าของการทำอะไรด้วยใจเนี่ยมันเหนือกว่าสิ่งอื่นใด มิน่าล่ะคนถึงได้มารุมรักแต่เธออะ
ไม่จริงหรอก ใครบางคนที่เธอว่า อาจจะเห็นฉันเป็นแค่ของเล่นสนุกสนุก พอของจริงกลับมา ฉันก็ต้องตกกระป๋องไปตามระเบียบ
ใครมานะ
สวัสดีครับ เชิญรอข้างนอกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเรียนเจ้านายก่อนนะครับ
ไม่จำเป็น เขาไม่ว่าอะไรแกแน่ถ้ารู้ว่าฉันมาหาเขาอะ แล้วก็รู้ไว้ด้วยนะ ว่าอีกหน่อยเนี่ย ฉันจะเข้ามาเป็นนายหญิงในบ้านนี้
แหม มั่นใจจังเลยนะคะพี่ลิลลี่
ตายแล้วเต๋อหยง โอ้โหนี่ไม่ได้เจอกันตั้งนานแต่ก็ยังดูเป็นเด็กกระโปโลเหมือนเดิมเนาะ
แหมใครจะสวยใสไร้สติเอ้ย ไร้ที่ติเหมือนพี่ลิลลี่ล่ะคะ
ใจจ้ะแล้ว นี่เฉินล่ะอยู่ไหนอะฮะ
ยังไม่ลงมาเลยค่ะเข้ามารอข้างในก่อนสิคะ
โอ้โห งานนี้ระเบิดลงชัวร์
เดี๋ยว พี่ลิลลี่รอตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้าเดี๋ยวพี่ขึ้นไปหาเขาเองดีกว่า
เอ้ยอย่าไปสนใจเขาเลยค่ะขึ้นไปหาพี่เฉินข้างบนดีกว่าไป
แกมาอยู่ที่นี่ได้ไง หูตึงหรือไงฉันถามไม่ได้ยินเหรอ
ขอโทษนะคะ เผอิญว่าฉันไม่ได้ชื่อแก
อย่ามาเล่นลิ้นกับฉันนะรู้หรือเปล่าว่าฉันเป็นใครอ่ะ
ไม่ทราบสิคะ คุณเนี่ยก็ไม่ได้หน้าตาเหมือนญาติฝ่ายไหนของฉัน เอ๊ะ หรือว่าคุณจะเป็นดาราฮ่องกง แต่คงไม่ใช่หรอกค่ะ คุณไม่สวยขนาดนั้น
แกอีก
ผักบุ้งค่ะ ถ้ารู้แล้วเนี่ยก็จำใส่สมองเน่าๆของคุณด้วยนะคะ จะได้เรียกชื่อฉันถูก
โอ๊ย
มีเรื่องอะไรกันน่ะ
ฉันช่วยลิลลี่ด้วยสิคะโอ๊ย โอ๊ย พี่เจ็บจังเลยโอ๊ยฉัน ต้องช่วยลิลลี่ด้วยนะคะฉันต้องจัดการมันนะมันแกล้งลิลลี่นะฉันนะ
ถึงวันนี้คุณจะไม่ใช่ของผมอีกไม่นานคุณต้องเป็นอยู่ดีแหละ
มันไปเถอะ